วิธีเตรียมตัวก่อนไปรับวัคซีนโควิด ก่อนที่จะไปฟังความรู้ดีๆ อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ขั้นแรกเลย สอง วันก่อนที่จะไปรับวัคซีนนะคะ งดการออกกำลังกายหนักและพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ในวันที่ไปรับวัคซีนนะคะ ควรทานอาหารให้เพียงพอนะคะ เต็มอิ่มเนาะ แนะนำให้เป็นอาหารที่ย่อยง่าย แคลอรี่ต่ำ แนะนำให้ดื่มน้ำ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ซีซี ก่อนที่จะไปรับวัคซีน และที่สำคัญต้องงดเครื่องดื่มที่เป็นชากาแฟ และต้องไม่มีไข้ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนด้วยนะคะ หลังฉีดวัคซีนเรียบร้อย ควรนั่งพัก สามสิบ นาทีเพื่อดูอาการ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนฉีดวัคซีนค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมนำบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ รับวัคซีนโควิด ลดเสี่ยงลดโรค มาร่วมมือกันช่วยกันนะคะ